มึงหน้าตาคือกันกับอีนาลีมึงเคยเห็นอีนาลีบ่น้อง
บ่เคยเห็นหนูหนูบ่เคยเห็นผู้ใดจักคนเลย
นั่นล่ะอีนาลี
หนูมันได้เห็นอ้ายนี่แหละ
อืมอืมอืมพี่ฮอดอายุฮอดหกสิบห้าปีแล้ว จำไว้บัดนี้ไม่ใส่มาใส่มาหาพี่พี่บ่ถิ่มบ่ปาดอก
หนูก็ดีใจที่ว่าอ้ายกับพี่นางเราทั้งต้อนรับหนู
อืมอืม
ทั้งที่หนูบ่เคยได้ดูแลแม่บ่ได้ดูแลไผ
อืม เราก็เป็นนำเราเองแม่นบ่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก
หนูบ่เคยโกรธให้เลาดอกอีแม่น่ะ
อืม
มันก็ความจำเป็นของเพิ่น
แม่นจำเป็นแต่ละคนบ่คือกัน เอาเจอกับลูกน้อง อยู่ดีมีแฮงไปทำใจดอกว่ามีพี่อยู่หันทำคนพี่น้องก็ดีดีดอกว่าเขาบ่ถิ่มบ่ปาดอก กันบ่ดีพี่บ่อยู่ฮอดปานนี้ดอก น้องนุ่งลูกหลานมาก็ต้อนรับ มีหยังก็กินนำกันไปมีหยังก็ปรึกษากันไปมันถึงสิอยู่ยาก เว้ากันทุกข์ยากปากหมองไปก็ อยู่นำกันได้ เสียพี่นี่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้